สวัสดีค่ะ Welcome to mae yuwaree channel ค่ะพี่น้อง แม่ยุทดลองเลี้ยงมดแดง แม่ยุเอามาแล้ว 3 มื้อ เพิ่นมื้อนี้มื้อที่ 4 แม่ยุสิพาไปเบิ่ง เพราะว่าเมื่อก่อนมันเป็นไอ้กระสังตั๊กแตน เพราะว่าแม่ยุพักซะก่อน บ่ทันมีหญ้า ก็เลยเอามดแดงมาเลี้ยงในนี่แทน ไปเบิ่งกันเลยค่ะพี่น้อง เพิ่นกำลังเฮ็ดฮัง กำลังขนเข้าฮัง นี่ค่ะ โอ้ย มดกะกัดแม่ยุ เนี่ย เพิ่นกำลังขนอาหารเข้าฮัง เบิ่งข้างนอกบ่คักปานใด อันนี้แม่ยุว่าสิเปิดให้เบิ่ง เพิ่นลงมากัดแม่ยุ แม่ยุก็เลยเอาออกข้างนอก อันนี้เป็นแค่ทดลองเนาะพี่น้อง เป็นแค่ทดลอง แต่ว่าแม่ยุสิพาไปเบิ่งอีกคอกหนึ่ง แม่ยุเอาจริงบาดนี้ เพราะว่าตัวนี้มันได้การละ 3 วันเขาเริ่มขนอาหาร มันบ่ค่อยชัดปานใดเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันอยู่ในผ้าแยง เดี๋ยวแม่ยุสิพาไปเบิ่งคอก อีกคอกหนึ่ง เพราะว่าแม่ยุเพิ่งเอามา เพิ่งไปเอาฮังเพิ่นมาเมื่อคืนนี่ เพิ่งไปเอามาเมื่อคืน เดี๋ยวแม่ยุก็สิไปอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง เนี่ย มาเบิ่ง นี่ตัวนี้เอามาเมื่อคืน คลิปนี้แม่ยุก็สิต่อกันหลายตอนหลายมื้อเด้อพี่น้อง เพราะว่าอยากได้ให้มันได้หลายๆ นาที อันนี้เอามาเมื่อคืนนี่ ซุมเพิ่นขุลงข้างล่างเนี่ย แม่ยุก็เอาใบเพิ่นใส่ไว้แล้ว เพราะว่าแม่ยุจะได้เก็บขึ้นเทิงๆ เนี่ย แม่ยุบ่มีอันแนวครอบ เนี่ย เข้าสำรวจแล้วพี่น้อง ขนาดเอามาเมื่อคืนนี้ เอามาเมื่อคืนนี้ค่ะ แต่ว่าซุมนี้บ่อยากเปิดปานใด เพราะว่าแม่เพิ่นเต็มอยู่ เพิ่นสิหุ้มแม่ยุ เพิ่นมักมืดๆ เนาะ ตัวนั้นก็เริ่มเข้าไปสำรวจแล้วพี่น้อง เพิ่นเข้าไปสำรวจทุกขวดแล้ว ขวดนี้ก็ นั่น ตัวที่แม่ยุบ่ได้ครอบนะ เพิ่นก็สิไปสำรวจซื่อๆ ยังบ่ทันเข้า เดี๋ยวอีกจัก 2 มื้อ แม่ยุก็สิมาเก็บเอาฮังเพิ่นออก เนี่ยพี่น้อง เก็บเอาฮังเพิ่นออกให้มันเหลือ แต่ว่าแม่ยุเอาน้ำเข้าไว้ให้เพิ่นแล้ว เอาน้ำหวานกับน้ำ อาหารยังบ่ทันให้ ให้เพิ่นหาฮังซะเกิน เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งต่อกันอีกเนาะพี่น้อง แม่ยุสิอัปเดตอีก 2 วันผ่านไปค่ะพี่น้อง สุดยอดไปเลย 2 มื้อ ตัวนี้บ่เต็มปานใด ตัวพี้ ตัวคัก โอ้ย จะแม่นเพิ่นใส่เสียงดัง นี่ค่ะ คัก สุดยอดไปเลยค่ะ แค่ 2 วันเอง แม่เพิ่นก็ยังเต็มอยู่จ้ะ โอ้ย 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 มันกัด เนี่ย แม่ยุยังบ่ทันม้างฮังเพิ่น นี่ ตัวนี้ ตัวนี้ยังบ่ทันขน ตัวนี้ ยังบ่ ไปสำรวจแล้ว แต่ยังบ่ทันเข้าค่ะพี่น้อง มาค่ะพี่น้อง แม่ยุสิพามาเบิ่ง อัปเดต มดแดงของแม่ยุ 3 วันผ่านไป มาดูกันซิว่าเป็นยังไง 3 วันผ่านไปค่ะพี่น้อง ว้าว ตัวนี้ก็กำลังเข้า เพราะว่าใบไม้กำลังแห้งดี แดดดี นี่ สองอันนี่ เต็มอะยะเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย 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 กัดแม่ยุ เนี่ย ดูสิ สวยไหม กล้องแม่ยุคือบ่ชัด ให้พี่น้องเบิ่งชัดๆ ตัวนั้นเต็มอันยัดตัวนั้น โอ้ย กล้องแม่ยุก็ได้ มีแต่เป็นจังซี่ ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย แล้วก็เข้าใจคนเข้าไปอยู่หม่องอันนี้ ซุมข้างล่างยังบ่อยนี่ เพราะว่าเพิ่นขึ้นมานี่ก็ได้ แม่ยุเอามาจากหม่องเดียวกัน เพิ่นก็เลยเข้านำกันได้สบายเลยพี่น้อง นี่ มาดูตัวนี้ด้วย ตัวนี้แฮงแน่นอิงติ่ง พุ้นน่ะ เต็มอิงติ่ง ไข่น้อยก็เต็มอยู่พี่น้อง กำลัง โอ้ย ยังบ่ทันมีไข่ใหญ่ดอก เพิ่นยังสร้างฮังอยู่ คัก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  อาหารเพิ่น แม่ยุเอากะปูมาให้ เดี๋ยวสิเอาแนวอื่นมาให้ เพราะว่ามันแห้งเบิดแล้ว เพิ่นเอาเนื้อมันไปเบิดแล้ว เหลือแต่กลางมัน พี่น้องเบิ่ง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังแรงใจให้ mae yuwaree channel แหน่เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อจะให้แม่ยุทำคลิปต่อๆ ไป ช่วงนี้แม่ยุบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปปานใด เพราะว่า อุ๊ย น้ำหวานหมดแล้วตัวนี้ เพราะว่าแม่ยุยากเฮ็ดหลายอย่าง เทิงอยากเฮ็ดมดแดง เทิงเฮ็ดสวน พี่น้องเอ้ย อยู่ ชีวิตอยู่คนเดียวมันก็จะยุ่งๆ แหน่จักหน่อย อันนี้ยัง เพิ่นกำลังมาสำรวจนะ กำลังเข้าสำรวจอยู่ ในฮังก็ยังหลายอยู่พี่น้อง มดกัดแม่ยุ ต้นนั้นก็เข้าสำรวจหลายแล้ว ต้นนั้นก็ได้ แต่ข้างล่างนี่เสียอยู่อย่าง แม่ยุก็บ่รู้คือว่าล่ะ เสียอย่างคือแม่ยุเอาไม้ไผ่เฮ็ดมอดกินมาลกคุลงมา คุลงมาเพิ่นบ่ค่อยไต่เด้อยู่ในอันนี้ เพิ่นจะไต่ เนี่ย พี่น้องเบิ่งนี่ เพิ่นจะไต่ตามอันนี้ เพิ่นกำลังเข้าสำรวจ เข้าสำรวจแล้ว เอาอาหารเข้ามา เข้าสำรวจก่อน ลางฮังน่ะเพิ่นก็เริ่มเฮ็ดแต่พี้ขึ้นไป ไต่ไต่ขึ้นไป สำหรับคลิปนี้ mae yuwaree ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ mae yuwaree channel แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ